เราแจก100%แห้งได้ไอ้
โอ้ย เค
ไอ้ตองดึงมาดึงมาขายดู
เออมาดิเออเรียบร้อยช็อตนี้
เรียบร้อยโอ้ไอ้ตองเอาเรื่อง
ใจเย็นพี่ตอง เอลสูมาอีก
อ้าวพี่ตอง
โอ้ยขักแน่เท
ไอ้ตองคือขาดแท้ไอ้
บอกแล้วอย่าให้จับแก๊กนะ สวัสดีไทยบ้านเดอะซีรีส์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
กูเป็นศูนย์ กูเป็นศูนย์ศูนย์กูศูนย์ไอ้มึง
เราแจก100%แห้งได้ไอ้
โอ้ยเค
ไปเบิ่งคลิปเล่านี่ ดึงจุ่มกันอยู่สี่ตัวแล้วดึงหลอดกลางเนี่ย
ดึงคีมว่ะ
ฟาด
ช่องเนาะ
มันเท่
มันเป็นตีตีว่ะ
มาได้
เอา
หนูคอยดูนะพี่จะดึงให้หนูดูนี่
<laughs> อันไหนเซียนลังนี่เซียนลังคนไหนนี่สวัสดีครับผม
ผมครับไอ้ผม
อ๋อครับผมครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ <laughs> ผมติดตามทุกคนเลยนี่ที่เล่นอยู่นี่ผมติดตามทุกคนเลยเด้
บิวบองครับบิวบองครับ
ครับผมครับ
โอ้พี่ตองเก่งโคตรแบบนี้ก็มันก็เละแล้วเว้ยพี่
โอ้โหเกินไปไหมบอกแล้วว่าดึงลมคมกลิบก็มาครับไม่
ดึงลงคงจี
บอกแล้วอย่าให้จับแก๊กนะ
ตายกูตายแบ่ง
พี่ตองดึงแล้วบอกมันโสภานี่เอาเรื่อง
สมคำลำลืออยู่ เออ ได้ ต้องบอกว่ามันโสภา
ไอ้มันอยู่ออบเจกต์มันอยู่ออบเจกต์
ดูดช็อตนี้ยังไงเฮ้ยดูสองเกินไป
หาย
ก็มาดีครับเรียบร้อยช็อตนี้
หาย หาย
โอ้เป็นแกงกับไอ้
เฮ้ย
ที่ขัก
เฮ้ยเออสวยจัดสวยจัด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูหูเขา เอาไอ้เดือง้
โอ
เอา
ยไก่โพด
ดอกเฮ้ย ตองอินเตอร์เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่แล้วครับตัวนี้ มันน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่ข้าคิดนั่นแหละ
ฟอเรนน่าจะขึ้นบนเนอะ
ตายแล้วนี่ตายแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ปาดแน่นอนขนาดเลยฟอเรนติโน
จับมือลำเลย
บินแล้วบินแล้วซาตาบินแล้วบินแล้ว
มึงบินไหนมึงไปไหนมึงจะไปไหนไปไหน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วไอ้ตองดึงมาดึงมาขายดูคือกันเลย
เรียบร้อย
เฮ้ยพี่โคตรสุดเลยอ่ะดึงก็ไม่ถูก
ดึงก็ไม่ถูก
ขายโซ่ทิ้งเหรอพี่
ดึงก็ไม่ถึก
ขายโซ่ทิ้ง
ไปเปลี่ยนสู่ไปเปลี่ยนเป็นไอ้สายพานได้เด้อ
เอาทรงเคฟมึงดูทรงเคฟมึงดูโซ่น่ะ
เข้มสู่
เอ้ยเมื่อกี้นี่อาจจะล้อเล่น
สู่ว่าดี
อ้าวหาย
เฮ้ยเอา
ให้แล้ว
ก็ดูสีอ่ะใส่หัวจัด ตามเสียนลังไงแน่ครับเตี้ยหน่อยเพิ่นอยู่จังหวัดไหนเนี่ย มันคือยานไผดิ
โดนไล่ละ
อ๋อเลยตัวนี้
เรียบร้อย
ดึงมาดึงมา
เรียบร้อยคู่ดาวอยู่คู่ดาวคู่ดาวอยู่คู่ดาวอยู่
โอ้ย
มาดิเรียบร้อยช็อตนี้
เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้
เรียบร้อย
ไอ้ตองเอาเรื่อง
โอ้โห
แจ๋วไหมครับ
โซ่ยี่ห้อนี้ก็มีแต่ว่า
เก็บมา
ก็เปลี่ยนใหม่เลย
โซ่เปลี่ยนโซ่ไหม
โอ้ยเนาะ
โซ่ไหมเนาะ
ใจเย็นพี่ตอง
โหดีดี
ช็อตนี้ยังไงโอ้ยเกินไป
โอ้ย
โอ้โหเรียบร้อยสาตากับอยู่ปะยัง
คาบานเลยบ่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 
มาดี ตายจอดนี้
เอลสูเอลสูเอลเอกู โอ้
เอลสูมาอีก
อ้าวพี่ตอง
โอ้ยคักแน่เท
ไอ้ตองคือขาดแท้
สามทางสามทางเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบสามทางสามทางสามทาง
เออ โอ้โหทรมานเขาอีกมาทรมานอีกเนาะเจ้าเนาะ
สามทาง
แจ้งป้อมได้ไอ้แจ้งป้อมเลย
มาทรมานอีก มาทรมานอีกเนาะ เออเอา เฮ็ดเขา เฮ็ดคักๆยามเขาเฮียนเขาเฮียนเขาคักคือกัน เออ เอา
ดูดไปดิ
เออ
เรียบร้อย
บ่ได้กินยาเขามาบ่ได้กิน ขยับขยื่น
มาดิ เอาช็อตนี้เรียบร้อย
มานี่มานี่มานี่โอ้ แม่งโดนอะไรวะตาย ปวดเกิน โอ้
ไม่ได้เดิน ไม่ได้เดิน
โดนเขาเนี่ย
จบจบเถอะจบเถอะจบเถอะ
จบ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 
เซียนหลังมีเมียหน่อยหลายจังหวัดแมนบอ กับ มีหลายอำเภอเฉย
ดูดถอยหลัง
โหดเที่ยงเอาอีลี่นี่คันไปเก็บไปกดดาวหานี่ม่วนจะได้นี่
ขาดขนาด
เดี๋ยวเขาเหลือกับคนดู
โดดเรียนมาดูพี่ต๋องโอ้ยเกินขนาดนั้นเหรอ
จริง คนดูเยอะจังครับพี่แชมป์สวัสดีค่ะน้องพิรยา ไอ้ตอง
เข้ามาแล้วขอคนไลค์คนละแชร์ให้หน่อยนะครับ
ไปเรียนเนาะ
สวัสดีน้องนิวด้วย
ยิงล้วนแน่บ่เอายิงล้วนเลยบ่
สวัสดีครับ
เอาเปิดห้องเอาผู้หญิงล้วนอย่างเดียวนะ ตาหนานะ
ฟ้าเสียหลังแน่นอนขนาดวะ เสียดเขาไปเหมือนเลยนี่ ไม่รู้ว่า